ในยุคที่ปัจจุบันนะครับที่เหล่าดารานักแสดงหันหน้าพึ่งโลกออนไลน์นะครับในการหารายได้บอย พิษณุครับเป็นหนึ่งคนนะฮะที่จับคอนเทนต์ออนไลน์เปิดช่อง YouTube แบบเอาจริงเอาจังนะครับและงานนี้หนุ่มบอยครับเตรียมเปิดตัวภรรยาสาวชาวสวีเดนในฐานะบิวตี้บล็อกเกอร์ครับเพราะว่าสาวอแมนด้าเนี่ยชอบการแต่งหน้ารวมไปถึงความสวยความงามเป็นอย่างมากครับ
ช่องเราก็มันเหมือนไลฟ์สไตล์เราทั้งตัวผมเองแล้วก็ตัวอแมนด้าเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำออกมาคลิปก็มีคนดูคนชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจกำลังจะวางตัว วางภรรยาเราให้แบบไปเป็นแบบ beauty
ครับ
สายแบบสวยงามไหมสายแบบเหมือน beauty blogger อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอแมนด้าเองเขาก็เป็นคนชอบแต่งน่งแต่งหน้าแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้หรูหราหมาเห่านะเขาจะเป็นสไตล์แบบว่าแต่งตัวแบบ อะไรก็ได้เสื้อผ้าหลักร้อยก็ใส่ได้จริงแล้วอยากทำให้เขาแบบได้ทำอะไรตรงนี้ด้วยเขาไม่ได้คนเป็นคนหน้าจอไง
ครับ
เขาก็จะรู้สึกว่าเขินๆนิดนึงเวลาทำอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าแบบเหมือนบางทีเขาไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะทำอะไร create อะไรอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามป้อนๆให้เขาอยู่และอยากให้เขาได้ลองทำตัวนี้แบบ
ครับ
เต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ production ก็คือผมก็คือ
ครับ
production ก็เป็นหุ้นส่วนเราแหละก็เป็นหุ้นส่วนในการทำช่องด้วยกันอะไรเงี้ยบริษัทเต็มนะเต็ม production แต่ถ้าแบบว่าเราเป็นทริปไปเที่ยวกันเองสองคนไปเที่ยวกับเพื่อนต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะถ่ายกันเอง
ครับ
ก็ส่วนใหญ่มันก็เหมือน 50-50 เหมือนกันเพราะว่าบางทีเราสองคนชอบไปเที่ยวกันไงพอไปเที่ยวกันแล้วก็เลยอยากแบ่งประสบการณ์ให้กับคนดูได้เห็น
ขอบพระคุณมากนะครับพี่บอยครับ
Thank you น้อง
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ